ครับสวัสดีขอบพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเรา ในวันพุธที่ 31 สิงหาคมซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนนะครับก็พระธรรมต่อจากเมื่อวานซึ่งเป็นเหตุการณ์ใน1พงศ์กษัตริย์แต่วันนี้เราจะ เริ่มจากบทที่ 16 ข้อที่ 29 จนกระทั่งจบบทที่ 17 ข้อที่ 24 นะครับซึ่งได้พูดนะถึงเกี่ยวข้อง กับกษัตริย์องค์หนึ่งที่ถือว่าในพระคัมภีร์ ว่าชั่วร้ายที่สุด ของอิสราเอลฝ่ายเหนือเพราะกษัตริย์องค์นี้ไม่เพียงแต่มีคุณพ่อ นะครับที่ชั่วร้ายชื่ออัมรีแล้ว ยังมี การกระทำของเขาคือเขายังแต่งงานกับ นะครับราชินีของเมืองไซดอน ที่ชื่อเยเซเบลและ นำพระบาอัล อาเชราเข้ามาในอิสราเอล และ ชักจูงทำให้อิสราเอล ทำความผิดบาปกราบไหว้รูปเคารพ รวมทั้ง นะครับ ดำเนินตามทางของเยโรโบอัมกษัตริย์องค์แรก ที่สร้างรูปวัวทองคำ ขึ้นมา นั้นบาป พระคัมภีร์พูดถึงบันทึกนะครับของกษัตริย์องค์นี้ไว้ หลายบทด้วยกัน นะ ให้เรามาดูนะครับกษัตริย์ อาหับ ให้ข้อคิดกับพวกเราทั้งหมดนะครับ3ข้อคิดด้วยกัน วันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าเมื่อฝนไม่ตกและเกิดความแห้งแล้งเพราะความบาปที่อาหับทำ พระเจ้าจึงส่ง นะครับ เอลียามา แล้วก็บอกกับอาหับว่าจะไม่มีฝนตกเลยในบนแผ่นดินติดต่อกันถึง3 ปีครึ่ง การที่พระเจ้าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะพระเจ้ารักพระเจ้าเตือน พระเจ้าสอนเพื่อที่จะนำเรากลับมาให้เรามาดูทั้งหมดนะครับ3ข้อคิดด้วยกัน พระเจ้า สองประการที่2เอลียา และก็ประการที่3ข้อที่3คือหญิงม่ายให้เรามาดูข้อที่1ก่อนครับพระเจ้า อยู่ในข้อที่17นะครับบทที่17ข้อที่1พูดถึงพระลักษณะของพระเจ้า2ประการ ใน 1.1 คือความยุติธรรมของพระเจ้าหมายความว่าอย่างไร เมื่อ พระเจ้าเมื่อมนุษย์ทำบาปนะครับ พระเจ้าก็ทรง ลงโทษหรือพิพากษาโดยให้ฝนไม่ตกลงบนแผ่นดินแต่การที่พระองค์ลงโทษ นะ พิพากษานั้นเพราะจุดประสงค์เพื่อนำชักจูงให้มนุษย์สำนึกและกลับใจนะครับ ในความเป็นมนุษย์เวลาใครทำผิดต่อเราและอาจจะยกโทษโดยที่ไม่มีการลงโทษ แต่สำหรับพระเจ้าพระเจ้ายุติธรรมคือเมื่อมนุษย์ทำความผิดพระเจ้าจะต้องมีการลงโทษ แต่เมื่อมนุษย์กลับใจ พระเจ้าก็จะยกโทษแม้ว่าเราจะทำผิดชั่วช้าอย่างไรก็ตามนั่นเป็นความยุติธรรมของพระเจ้า ในอีกด้านหนึ่งนะครับพระคัมภีร์บอกถึงภาพของพระเจ้าในความเมตตาและกรุณา นะ ไม่เพียงแต่เป็นภาพของการลงโทษ แต่เป็นภาพของความรักความเมตตาที่พระเจ้ามี ต่อ เอลียาและมีต่อใครครับหญิงม่ายที่ ช่วยรักษาชีวิตของเอลียา รักษาชีวิตของหญิงม่าย นะครับให้รอดพ้น จากภัยพิบัติ เนื่องจากฝนไม่ตกเลยบนแผ่นดิน อันนั้นเป็นพระเมตตาของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราได้เห็นถึง สิ่งนี้ภาพนี้ในชีวิตของพระเจ้าของเรา เราต้องเข้าใจไม่ใช่พระเจ้าเป็นภาพของการ โกรธ โหดร้ายลงโทษอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำ สิ่งที่ถูกเมื่อเราเดินติดตามและเชื่อศรัทธาในพระเจ้าพระเจ้าก็อวยพรด้วย ข้อคิดของบุคคลที่สองคือเอลียาข้อที่17บทที่17ข้อ2ถึงข้อ20ยาว นะใน 2.1 ทรงบัญชา ให้เอลียาซ่อนตัวที่ข้างลำธารเมื่อเอลียา พยากรณ์ถึงฝนที่ยังไม่ตกพระเจ้าก็เริ่มบอกบัญชาว่าสิ่งที่เอลียาควรทำคือเขาต้องซ่อนตัวเอง การซ่อนตัวเองนั้นหมายถึงการที่เขาเองจะต้อง ทำไมครับรับการปกป้องดูแลจากพระเจ้า เราต้องซ่อนตัวเองอยู่ในพระเจ้าเมื่อภัยพิบัติมา เมื่อภัยพิบัติ ทางกับเพื่อพระเจ้าพิพากษา คนชอบธรรมก็อาจจะต้องรับผล ของภัยพิบัติหรือการพิพากษาร่วมด้วยแต่พระเจ้าในอดีตที่ผ่านมาพระเจ้ามักจะปกป้อง คนของพระเจ้าเสมอ และนี่เป็นการที่พระเจ้าบอกแนะนำเอลียาที่จะไปซ่อนตัว เพราะฉะนั้นการที่เอลียาได้รับการช่วยเหลือ การปกป้องจากพระเจ้าเขาจำเป็นต้อง สำแดงออกคือเขาจะต้องเชื่อฟัง นะครับ ใน 2.2 ครับ ทรงสัญญาว่าจะเลี้ยงดู พระเจ้าบอกเขาว่าเมื่อเขาไปซ่อนตัวพระเจ้าจากที่นั่น นะพระเจ้าจะเลี้ยงเขาด้วยกา นะครับ ปรากฏคำพูดอยู่ในข้อที่4เราจะส่งฝูงกามาเลี้ยงเจ้าที่นั่น แล้วพระเจ้าก็ทรงสัญญา อีกเป็นครั้งที่สองว่าจะเลี้ยงเขาด้วยหญิงม่าย เราจะสั่งหญิงม่ายเลี้ยงเจ้า ในท่ามกลาง การกันดารอาหารในท่ามกลางความทุกข์ในด้านกลางอุปสรรค ความ กดดัน หรือ การทดลอง นะครับ พระเจ้าไม่ทอดทิ้งเรา พระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าจะเลี้ยงดูเรา เราจะไม่ขาดแคลน ขัดสนอดอยาก นะครับในท่ามกลางแม้ว่านั้นเป็นภัยพิบัติที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น นะครับกับ ประเทศหรือกับคนทั้งโลกก็ตาม ใน 2.3 ครับ ในข้อที่บันทึกในข้อที่ 5 กับข้อที่ 10 เอลียาก็กระทำตาม การที่เราจะได้รับการช่วยกู้การที่เราจะได้รับพระเมตตาการปกป้องจากพระเจ้าการช่วยเหลือจากพระเจ้าเราจำเป็นต้องมีการตอบสนอง การตอบสนองก็คือเชื่อฟังทำตามสิ่งที่พระเจ้าแนะนำคือ ไปซ่อนตัว และอยู่ที่นั่น และพระเจ้าก็จะทำไมครับส่งอีกาและหญิงม่ายมาช่วยเขา ข้อคิดประการที่3ครับคือหญิงม่ายหญิงม่ายนี้เป็นชาว ไซดอนนะครับเป็นหญิงต่างชาติ พระคัมภีร์ยกหญิงม่ายนี้ขึ้นมา ปรากฏอยู่ในข้อที่8ถึงข้อที่24นางนี้นะครับกำลังจะเตรียมอาหารมื้อสุดท้าย เพื่อที่จะรอความตายกับลูกของนาง เพราะเรื่องของการกันดารอาหาร ที่เกิดขึ้น แต่พระเจ้าก็เมตตาหญิงคนนี้ และพระเจ้าก็ส่ง เอลียามาหาเขาหรือจะใช้คำว่านาง นะพระเจ้าทรงใช้นางดูแลคนของพระเจ้า ซึ่ง เป็นสิ่งที่แปลก พระเจ้าใช้หญิงม่ายคนต่างชาติแทนอิสราเอล นะครับที่ยากจนด้วย ซึ่งมีเพียงก้อนแป้งนะครับก้อนเล็กๆมื้อสุดท้าย นะ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ หรือจะพูดได้ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดู ทรงเลี้ยงดูจากพระเจ้า นะแป้งจะไม่ขาดและน้ำมันจะไม่หมด พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดู ผู้หญิงม่ายคนนี้ นะแต่สิ่งหนึ่งที่ หญิงม่ายคนนี้จะได้รับการช่วยการกู้ การเลี้ยงดู จากพระเจ้านั้น นางจะต้องแสดงออกถึงความเชื่อ เราลองคิดดูถ้าเราเป็นหญิงม่าย และมี ขนมปัง แป้งกับน้ำมันซึ่งเป็นมื้อสุดท้าย ที่จะกิน แต่ เอลียาบอกว่าให้ทำ ทำไมครับสำหรับเอลียาก่อน เรากล้าไหมครับที่เราจะให้พระเจ้าก่อน ในสิ่งที่เราเหลืออยู่เพียง ทำไมที่มีอยู่ คิดถึงเด็ก ที่มีขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวเขาเก็บไว้ก็เขาก็กินเฉพาะตัวเขา แต่เด็กคนนั้นเขายอมให้กับ ปลากับขนมปังนั้นกับพระเยซูและเป็นพระพรที่จะเลี้ยงคน นะถึง 5,000 คนเฉพาะผู้ชาย เมื่อเราให้พระเจ้าก่อน นะครับ พระเจ้า จะทรงให้เราพระเจ้าจะอวยพรเราไม่เพียงแต่อวยพรเรา เราจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆอีก และจริงสิ่งนี้เกิดขึ้นพระเจ้าอวยพรหญิงคนนี้ให้ ดำเนินชีวิตตลอดช่วงที่เกิดภัยพิบัติกันดารอาหาร เธอ กับลูก กับครอบครัว และไม่เพียงเท่านั้นพระเจ้ายังช่วยกู้ลูกชายของเขา จาก ความตายด้วย อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็น ถึง พระราชกิจของพระเจ้าที่กระทำในชีวิตของหญิงม่ายคนนี้ เพราะเธอแสดงออก ตอบสนองโดยการต้อนรับผู้รับใช้ และเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าที่ผ่านทางผู้รับใช้ ของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรเราให้เรา เชื่อวางใจ ว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราพระเจ้าเลี้ยงดู ผู้รับใช้ อย่างเอลียา และพระเจ้าก็เลี้ยงดูแม้กระทั่งหญิงม่ายที่ยากจนที่สุดเหลืออาหารเพียงมื้อสุดท้ายที่อยู่ในมือ พระองค์ไม่เคยมองข้ามทอดทิ้งคนของพระองค์ แต่เพียงแต่ เราต้องทำหน้าที่ของเรา คำนั้นคือคำว่า เชื่อฟัง นะครับขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์วันนี้